ชระชมภูศรีผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ได้ด้วยตนเอง ภายใต้ความร่วมมือจากภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคการศึกษาและภาคประชาชน ในการจัดการขยะที่ต้นทางตามหลัก สาม อาร์ พื้นที่เทศบาลเมืองกาญจนบุรี เป็นพื้นที่ที่มีปัญหาเรื่องปัญหาขยะมูลฝอยค่อนข้างมากแต่นี้อนาคตของเราจังหวัดกาญจนบุรีที่ได้กรุณา แยกขยะมูลฝอยและคุณการอบรมในครั้งนี้ตลอดจนผู้
ค่ะและในลำดับต่อจากนี้นะคะดิฉันขออนุญาตผู้กรและสิ่งแวดล้อมจังหวัดกาญจนบุรี
บาลเมืองกาญจนบุรี ตามโครงการเสริมสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการคัดแยกและใช้ประโยชน์ขยะมูลฝอยจากชุมชนในจังหวัดกาญจนบุรี ภายใต้โครงการพัฒนาระบบบริการและสาธารณูปโภคพื้นฐานในแหล่งท่องเที่ยว เสริมสร้างการมีส่วนร่วมของภายใต้โครงการพัฒนาระบบระบบการ ซึ่งผู้รับการอบรมจะได้รับความรู้เกี่ยวกับสถานการณ์ ของขยะมูลฝอย การลดคัดแยก และนำขยะมูลฝอยมาใช้ประโยชน์
ก็มีนโยบายที่จะบริหารจัดการขยะ ในประเทศไทย นะครับเพราะเขารู้นะครับว่าที่ผ่านมานั้น ปัญหาขยะในประเทศไทยนั้นเป็นปัญหาใหญ่ นะครับ
ไม่ทันนะคะ มันก็จะกองตามแหล่งท่องเที่ยวที่ไหนคะ ภาพกลางนี้คือขยะจากแพ ที่เราต้องที่เรา